เข้าใจว่าช่วงปีนี้ที่ผ่านมานะคะในโอกาสครบรอบ สามสิบ ปีของ PacRim พี่ทิพย์ก็ได้ไปสัมภาษณ์นะคะเชิงลึกนะคะกับ leader นะถึง สามสิบ ท่านนะในประเทศไทยแล้วก็ได้มุมมองดีๆมาเยอะมาก ทีนี้สำหรับโอเองเนี่ยเนาะพี่ทิพย์เองก็เป็นเป็น leader คนหนึ่งนะคะที่โอที่สร้างเป็นแรงบันดาลใจให้กับโอเยอะมากๆเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โออยากขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้สัมภาษณ์พี่ทิพย์ด้วยได้ไหมคะนะคะว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมาค่ะโอเชื่อว่าน่าจะมีเนาะเหตุการณ์สำคัญสำคัญแล้วก็มี insight บางอย่างที่พี่ทิพย์ได้จาก journey ของตัวเองเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นโอขออนุญาตเริ่มต้นด้วยคำถามแรกได้ไหมว่า สามสิบ ปีของ PacRim อะในวันแรกหรือจุดเริ่มต้นเราเริ่มมาได้ยังไงคะ
สามสิบ ปีนั้นก็เป็นเวลาที่ยาวนานมากเลยนะคะ ถ้ามองเป็นภูเขารูปนี้แล้วกันเนาะ ก็มันก็ไม่ได้เป็น ทางที่เรียบง่ายทีเดียวนะคะ เราผ่านอะไรมามากมายนะ แต่จุดเริ่มต้นหลายๆคนอาจจะที่จริงมันไม่เคยเปิดเผย background ของ PacRim ขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ แต่วันนี้เราจะกลับมาย้อนหลังที่ว่าเราเกิดมาจากอะไรนะคะ ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง วันนั้นถ้า หลายๆท่านอาจยังจำได้นะ เดือนพฤษภาด้วยนะคะ เราก็ ประเทศของเราก็อาจจะมีที่อะไรที่เรียกว่าเป็น crisis นิดหน่อยนะ แต่เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย เพิ่งเรียนหนังสือกลับมานะคะ มาด้วยสิ่งหนึ่งคือ thesis ของตัวเองกับความมุ่งมั่นและ passion ที่อยากจะทำสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยให้เกิดจริงๆนะคะ วันนั้นเราก็ตั้งบริษัทชื่อว่า อาร์ เอ Advertising เป็น Recruitment Advertising แห่งแรกในประเทศไทยนะคะ พี่รู้สึกว่าจากวันนั้นมาถึงวันนี้เนี่ย PacRim เปลี่ยนไปเยอะมากเลยค่ะค่ะ
นะคะโอ้ว่าจริงๆเราเราเรามาไกลมากจริงๆจากวันที่เป็น Recruitment Advertising Agency มาสู่การเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ช่วยองค์กรต่างๆพัฒนานะผู้นำในทุกๆระดับ
ค่ะ
โอเชื่อว่าระหว่างทางมันต้องมีจุดให้เรา transform อยู่นะคะถ้าพี่ทิพย์สามารถเลือกสิ่งที่เป็น key milestone สำคัญสำคัญนะคะบน
นี่
journey สามสิบ ปีนี้ให้เราฟังสักนิดได้ไหมคะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็จะต้องเล่า story เป็น Phase phase แล้วกันนะคะ phase แรกที่จริงตลอดทางเนี่ยมันคือการเราเรียกว่า transformation ตัวเราเองตลอดเวลานะคะ phase แรกเนี่ยพี่ทิพย์ขอเริ่มต้นว่าเราทำ recruitment จริงๆ เราทำได้ดีมากเลยค่ะ เราช่วยองค์กรต่างๆ ในการ position ตัวเองให้เป็น employee of choice นะคะ แต่เราไม่เคยเตรียมตัวว่ามันจะเกิดต้มยำกุ้ง crisis นะคะ อันนี้เรียกว่าความไร้เดียงสาของพี่ทิพย์เองนะคะ พอมาเจอต้มยำกุ้งเนี่ยเราก็เกือบตายเหมือนกันนะคะแต่วันนี้ย้อนกลับไปเนี่ยพี่ทิพย์รู้สึกขอบคุณวิกฤตครั้งนั้นที่ทำให้พี่ทิพย์เองมีโอกาสที่จะรู้จักกับหลักสูตรชื่อว่า The Seven Habits of Highly Effective People เราค้นพบเลยว่าโอ้นั่นเป็นหลักสูตรที่สุดยอดที่สุดหนึ่งของโลกเลยค่ะ แล้วดีใจมาก ๆ ที่ในปี สองพัน นะเราได้เป็นตัวแทนแต่ผู้เดียวในในประเทศไทยนะคะของ franklincovey เรา transform จาก recruitment นะคะมาสู่ แอล แอนด์ ดี อันนี้เป็นก้าวใหญ่ที่ทีมทีมงาน PacRim นะคะก้าวข้ามมาขึ้นมาได้นะคะ phase ที่สองโอเคแล้วคราวนี้เรามาทำ training แล้วเนาะหลักสูตรของเราคือ World Class ใช่ไหมคะเนื้อหาดีมากเลยค่ะ ลูกค้าให้เกียรติมากนะคะ แต่การทำ training ถึงพักหนึ่งเนี่ยเราเริ่ม realize ว่า training อย่างเดียวอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ลูกค้าหลาย ๆ เจ้า เพราะเขาต้องการคาดหวังมากกว่านั้นนะคะ เราก็ต้องบอกว่าเราจะ transform ตัวเองจาก training company ให้มาเป็น solution provider อย่างไรนะคะ ต้องขอบคุณวิกฤตอีกครั้งหนึ่งที่ทำให้PacRim เราเนี่ยเห็นเห็นเห็นความสำคัญนะคะ ก็คือเรื่องของ culture เรื่องของวัฒนธรรมองค์กร ในช่วงวิกฤตเนี่ยมันเป็นบททดสอบที่สำคัญมากของความแข็งแรงของวัฒนธรรมองค์กร แล้วเราก็เห็นลูกค้าของเราที่ได้สร้างวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยค่ะอย่างต่อเนื่องเนี่ยค่ะคนของเขาในการ response กับวิกฤตแต่ละครั้งเนี่ยจะดีกว่าคนอื่นจริงๆนะคะและสามารถที่จะ recover ตัวเองเนี่ยออกจาก crisis ได้เร็วกว่าคนอื่น ในที่นี้ดิฉันขอขอบคุณเนี่ยลูกค้าเจ้าหนึ่งก็คือ Western Digital เนี่ยนะ success story ของเขาเนี่ยเราไปฉายทั่วโลกเลยนะว่าเขา recover จาก crisis ครั้งนั้นยังไง เพราะวัฒนธรรมองค์กรที่สร้างเอาไว้นะคะ อีก phase หนึ่งของ PacRim ก็คือในปี สองพันสิบหก-สิบเจ็ด เนี่ยเรารู้เลยว่าเรื่องของดิจิทัลจะต้องมาแน่นอนนะจะต้องเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของอาชีพของเราในการพัฒนาคนพัฒนาองค์กรนะ PacRim เราไม่ใช่เป็น Tech Company นะแต่เราลงทุนค่ะ เราลงทุนไปเรียนรู้จากน้องๆที่เขาทำ learning platform ต่างๆนะคะ แล้วเราก็ต้องขอบคุณ franklincovey เมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะมองเห็นตรงนี้ แล้วก็ digitalization เนี่ยค่ะเรื่องของเนื้อหาเครื่องมือต่างๆเนี่ยให้อยู่ในแพ็คมันแบบฟอร์มของดิจิทัล สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ทำภายในค่ำคืนจริงๆนะคะใช้เวลาเยอะมาก และ phase นั้นพี่ทิพย์มองว่าเราก็ยังอยู่ใน journey นั้นอยู่ในการเรียนรู้ที่จะ deliver เรื่องของ people development ในโลกใบใหม่ที่เรียกว่า digitization นะคะ digital transformation PacRim เองเราก็เรียนรู้แต่ละช็อตแต่ละอย่างตรงนี้มามันไม่ง่ายจริงๆนะคะ ถ้าจะบอกว่าไฮไลท์ตัวหนึ่งที่พี่ทิพย์ภูมิใจแล้วกันนะคะก็คือปี สองพันยี่สิบ เนาะ เราได้ achieve vision ของเราก็คือสร้างผู้นำที่เป็นคนดีคนเก่งหนึ่งล้านคนให้กับประเทศไทย วันนั้นเราภูมิใจที่เรามาถึง milestone ตัวนั้นนะคะ แล้วเมื่อกี้พี่ลืมไปว่าเรื่องของการเตรียมพร้อมเรื่องของดิจิทัลแพลตฟอร์มต่างๆ มันก็ช่วยเราใน สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาที่เราเจอวิกฤตของ โควิด สิบเก้า นะคะเราไม่สามารถเจอหน้ากันแต่ งานของ PacRim ก็ไม่ได้สิ้นก็ไม่ได้หยุดนะคะ เราก็สามารถเซิร์ฟลูกค้าในช่วงที่เราลำบากอยู่ใน สองถึงสาม ปีนี้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือแบบสั้นมากของ สามสิบ ปี story ค่ะ
ค่ะ ฟังแล้วจริงๆภูมิใจเลยนะคะ ได้เป็นส่วนหนึ่งของสมาชิก
ค่ะ
PacRim ในวันนี้ แล้วก็โอรู้สึกว่าจริงๆเวลาเรามองย้อนกลับไปเนาะทุกๆวิกฤตอ่ะมันกลายเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้เติบโต แล้วโอเชื่อว่าสิ่งนี้แหละค่ะนะคะเป็นรากฐานที่ทำให้ องค์กรต่างๆ แล้วก็ลูกค้าและ partner ของ PacRim เนี่ยไว้ใจแล้วก็มั่นใจในเรานะคะ พี่ทิพย์คะผ่าน journey ผ่านวิกฤตมาหลายครั้งนะเปลี่ยนแปลงเติบโตมาหลายอย่างนะคะ ถ้าพี่ทิพย์จะสามารถสรุปนะคะ key insight ว่าอะไรทำให้เราผ่านตรงนั้นมาได้ เชิญค่ะ
คำถามของโอคำถามนี้ก็คือคำถามที่พี่ทิพย์ถาม สามสิบ ผู้นำเหมือนกันนะคะว่าตลอดเส้นทางชีวิตของเขาเนี่ยได้ข้อคิดอะไรสำหรับพี่ทิพย์เองนะก็เป็นบริษัทเล็กๆนะคะแล้วก็อยู่กับแค่คนไม่ถึงร้อยคนนะคะข้อคิดของพี่เนี่ยผ่าน สามสิบ ปีมาเนี่ยพี่มีอยู่สามคำแล้วกันนะคะ คำแรกคือ trust จะบอกน้องๆ PacRim เสมอว่าไม่ว่าธุรกิจของเราเนี่ยจะ transform จากอะไรมาสู่อะไร หรืออนาคตจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็ยังอยู่ในธุรกิจของ people กับ trust สองคำนี้คือสมบัติอันล้ำค่าของเราเลยค่ะ ถ้าไม่มี trust เราไม่มาถึงวันนี้ แล้ว PacRim เราก็เรียนรู้ว่า ความไว้วางใจนั้นต้อง earn ต้องทำตัวให้คู่ควร เพราะฉะนั้นจะต้องทำให้เราเนี่ยปรับปรุงตัวเองตลอดเวลานะคะ อันที่สองคือ purpose ที่จริงผู้นำหลาย ๆ ท่านก็พูดถึงเรื่องนี้ แต่พี่ทิพย์รู้สึกว่า PacRim เราเนี่ยเรา believe เรื่อง purpose มาก ๆ เลย เรา transform มาหลายยุคหลายสมัย แต่ mission statement ของเรา ยี่สิบ กว่าปีไม่เคยเปลี่ยนนะคะ อยู่กับคำว่า we enable greatness in people and organizations คำนี้มันทำให้เรา รู้ว่าแต่ละวันเนี่ยเรามาทำอาชีพนี้เพราะอะไร เรามาทำตรงนี้เพื่ออะไร แล้วสิ่งที่สำคัญก็ช่วยเราดึงดูดคนที่ share the same purpose มาร่วมทางด้วยนะคะ และพี่คิดว่าตรงนี้เป็นพื้นฐานของวัฒนธรรมองค์กรของเราด้วย อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งเหมือนกันที่ลูกค้าเลือกเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น purpose ของเราจะเหมือนเดิมนะคะ อีกคำหนึ่งที่ทำให้ PacRim มาถึงวันนี้ พี่ทิพย์รู้สึกว่าคือ resilience อย่างที่บอกเราเริ่มจากเราเกิดในช่วงที่วิกฤตนะคะ เราผ่านวิกฤตทุกครั้งเรารู้ว่าเราต้องมุ่งมั่นอดทนไม่ยอมแพ้ และทุกๆวิกฤตตรงนั้นมองว่าจะสร้างตัวเองให้แข็งแรงขึ้นอย่างไรนะคะ เป็นคนที่ไม่กลัวทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อน ไม่กลัวไปที่ที่เราไม่เคยไปมาก่อนนะคะ และสามคุณสมบัตินี้ พี่ทิพย์วันนี้ก็อยากจะฝากไว้ให้กับผู้นำรุ่นต่อไปนะคะพี่ทิพย์ฝากไว้กับโอ กับแมน กับลูกหมี กับต้นเนี่ยที่อยู่ในห้องนี้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรามีสามส่วนนี้พี่คิดว่า PacRim สามารถที่จะเป็น partner ที่คู่ควรให้กับลูกค้าของเราค่ะ
ขอบคุณพี่ทิพย์มากๆเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ